ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเฮียต้อมหกล้อซิ่ง Channel นะครับ และอูเถื่อนบรรลัยทีม วันนี้จะมาติดตั้ง วี ไอ พี รถกระบะอีซูตอนเดียว สามพัน นี่นะครับ ขั้นตอนแรกก็ถอดอุปกรณ์ทั้งหมด ที่เราจะทำการติดตั้ง วี ไอ พี นะครับ พอได้ชิ้นส่วนมาแล้วเราก็ทากาวทั้งสองด้านเลยนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ ชิ้นงาน นี่ครับ ทากาวไปจากนั้นเราก็เริ่มชิ้นงานมาประกบกันนะครับ นี่ครับ ทำการเริ่มชิ้นงานทั้งสองฝั่งประกบกันนะครับ แล้วก็ทำการรีดออกครับ ไล่อากาศออกทีละฝั่ง แปะตรงกลางก่อนนะครับ ส่วนใครที่อยากติดตั้งนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ช่างต้อมนะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวทิ้งไว้ตรงท้ายคลิปนะครับ ทีมงานเราก็มีประมาณ สามสี่ คนนะครับ ช่วยกันติดตั้งนี่ครับ ไม่ทำ ไม่รับทำนอกสถานที่นะครับ นี่ครับ ผมก็เก็บรายละเอียดเสาหน้าเสาหลัง เราจะใช้ทั้งกาวทั้งแม็กยิงขอบเก็บขอบนะครับ นี่ครับ นี่เป็นชิ้นงานเสาหน้าที่ผมทำเสร็จเรียบร้อย พร้อมประกอบติดตั้งเข้าไปนะครับ เป็นงาน วี ไอ พี แบบบ้านๆนะครับ ราคากันเอง ลองไปดูครับ นี่ครับ นำชิ้นส่วนขึ้นมาประกอบ ได้ออกมาประมาณนี้ครับ มีทุกสีนะครับ ผ้ามีทุกสี หกล้อก็รับทำนะครับ ครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ